ร่วมเช็คอินโดยธัญพืชตราไร่ทิพย์ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมเปรี้ยวปากวันนี้ขอต้อนรับบล็อกเกอร์สาวสายเที่ยวที่ฮอตที่สุดในพุทธศักราชนี้ น้องมิ้น I Roam Alone จัดเต็มกินรอบโลกในหนึ่งวันแบบเปิดประสบการณ์การกินให้สุดๆกันไปเลย ไม่ต้องรอแล้ว แพ็คกระเป๋าตามไปกินด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ มิ้นอยู่ที่กรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะมิ้นจะพาทุกคนมากิน 1 วันรอบโลกในกรุงเทพค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาคนเดียว
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาคนเดียว
สวัสดีค่ะ
มีพี่จอยกับพี่เต๋อมากับมิ้นด้วยนะคะ
ขออนุญาตอยู่ร่วมในทริปนี้ด้วยได้ไหมฮะ
ได้ ได้เพราะว่าเราอยู่ในรายการเปรี้ยวปาก
ใช่อ่ะเดี๋ยวก่อน
เราเป็นรายการพี่ๆนะ
โอเค
นี่มันรายการเรานะเต๋อ
<laughs> เรามา crash นิดนึง
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนมาก่อนเลย
เออก่อนผู้ชมจะงงอ่ะสวัสดี
ได้ได้
สวัสดี
ครั
สวัสดีค่ะ
บ เปรี้ยวปากมาแล้วแล้ววันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราก็พิเศษมากๆจริงๆนะครับเป็นเรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้
ค่ะ อืม
ค่ะ
เป็นบล็อกเกอร์ก็ได้
ค่ะ
เป็นสายเที่ยวนะเที่ยวเก่งเที่ยวคนเดียวเก่งกินเก่งไปนู่นไปนี่เก่งที่สุดในโลก
ค่ะ
น้องมิ้น I Roam Alone
ได้ค่ะ เย้
อยากจะบอกมินว่าพี่เต๋อเป็นแฟนคลับตัวยงเลย
จริงเหรอคะ
ผมดูคือพี่เป็นคนที่แบบชอบท่องเที่ยวผ่านคนอื่น
อือฮะ เราไม่ไปเที่ยวเองเหรอคะ
ไม่ ค่อยไปเที่ยวเองชอบดูคนอื่นเที่ยว
เออ
สนุกดี
เราก็จะขอยืมคอนเซปต์เลยค่ะกินรอบโลกกับมิ้น I Roam Alone โอเคไหม
อือ หื อ พร้อมไหมคะวันนี้ทุกคน
เฮ้ยพร้อมมาก
พร้อมมาก
ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ
ครับ
ก็เลยจะมา
เฮ้ย
เดี๋ยวนะคะอินเดียต้อง
เดี๋ยวนี่
เอา
มาแล้วเพราะว่ามินชอบ
วันนี้มินให้ พี่เต๋อเป็น
ได้
บล็อกเกอร์หนึ่งวันนะคะก็ไหนลองดูไหมคะ
ครับผมโอ้เอาละครับตอนนี้เราก็มารวมกันถึง3คนแล้ววันนี้จะได้ไปทานอาหารกันนานาชาติตื่นเต้นมากๆเลยเนาะเราอยู่ในกรุงเทพแต่ได้ทานทั่วโลกเลย
ได้ปะ ได้ค่ะ
ค่ะ
จะรอช้ากันอยู่ใหญ่ไปกินอาหารนานาชาติกัน
ไปเลยค่ะ
พี่จอยวันนี้ดูไม่ค่อยสดชื่นเลยอะครับ
เมื่อคืนถ่ายละครดึกอะแล้วแดดมันก็ร้อนด้วยอะ
โอ้ยพี่จอยลืมแล้วเรามีตัวช่วยนะวันนี้
ตัวช่วยนี่ค่ะรังนกเย็นๆค่ะพี่จอย
โอ้ขอบคุณนะคะรู้ใจจริงๆเลยค่ะนี่ค่ะตัวช่วยของจอยนะคะกับรังนกแท้สีเหลืองทองจากถ้ำธรรมชาติดื่มทุกเช้านะคะร่างกายจะกระปรี้กระเปร่าแล้วก็สดชื่นด้วยที่สำคัญนะเจลมาเป็นเคล็ดลับในการดูแลผิวพรรณของจอยให้สดใสแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยด้วยขอบคุณมากค่ะเจล
นี่ค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะเบคอนพี่จอย
รู้สึกดีขึ้นเลยอ่ะ
ใช่ไหมไปเราพร้อมไปถ่ายยังไป
พร้อมค่ะ
ไปครับถ่ายต่อจ้า
มากันค่ะ
อุ้ยล้ำมากสวัสดีครับ
โอ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นามัสเตค่ะ
นามาสเต
Namaste Namaste Namaste
โอ้ย
ขอบคุณมาก
จริง มินชอบทานอาหารอินเดียมากค่ะอาหารอินเดียของเราเป็นสไตล์ไหนเมืองอะไรอะคะ
ใช่ อืม
ของเราเนี่ยจะเป็นเหมือนทางตอนเหนือค่ะ แล้วก็เป็นสไตล์แบบ home cooking เป็นแบบร้านอาหารแบบ ทำที่บ้านเชฟของเราชื่อคุณสุนิลค่ะก็คือมาจากทางตอนเหนือก็คือรัฐฮาริยานา
ครับคุณสุนิว
อือหือ
เมืองคัตเชิญเป็น เมืองเล็กๆอะค่ะไม่ใช่เมืองใหญ่
นี่เคยไปยังคะเมืองนี้
อ๋อ นี่เมืองนี้ไม่เคยไปแต่ไม่รู้ว่ารสมันจะเข้มนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
นี่คือเชฟกำลัง
วันนี้เขากำลังทำแป้ง
ทำนานอยู่ใช่ไหมคะ
อันนี้ทำนานค่ะใช่แป้งนาน
นานหมายถึงว่าใช้เวลานานหรือว่าทำแป้งนาน
ใช่ด้วยค่ะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะอย่างอันเนี้ยก็คือเป็นแป้งนานที่เราเขานวดเองหมักเอง
อ๋อ ครับ
ก็เราจะดูเชฟสุนิวนะคะทำนานให้เราได้ชมกัน
ครับ ฮะ
แล้วเดี๋ยวจะได้ไปทานที่โต๊ะเนาะ
นะโอเคดีครับ
ค่ะ ว้าว น่าทานมากค่ะพี่เอมี่
จัดเต็มมากๆจริงๆเรายังไม่ได้แนะนำร้านอย่างเป็นทางการ
คุณมาก
อืม
เลยเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
ร้านนี้คือร้านอะไรครับคุณจอยครับ
Curry in Box ค่ะเพราะพี่เอมี่บอกแล้วนะว่าเขาจะแบบเป็น Delivery ใช่ไหมคะก็เลยเป็น
ใช่ค่ะ
Curry in Box อยู่ในกล่องคือไม่ได้มานั่ง่ทานเหมือนพวกเรา
ใช ด้วยค่ะแล้วก็นอกจากคำว่า inbox ที่มันอยู่ในกล่องแล้วก็ยังเป็นเราเปิดเพจ Facebook
ฮะ
เวลาลูกค้าจะสั่งอาหารก็สามารถสั่งใน inbox
อ๋
Inbox
ใช่
อ
แนะนำเมนูแรกก่อนเลยดีกว่าจะเป็น butter chicken นะคะ
คือเป็นอาหาร signature เลย
ใช่เป็น signature รสชาติมันทานง่ายรสชาติจะ creamy creamy ละมุนละมุนหน่อยค่ะ
อืม
มินชอบอัน
อืม
ใช่
ครับ
นี้
ค่ะ
ชอบไม่ชอบไม่รู้ตักแล้วเลย เร็วมาก
<laughs> อย่างแรกเลยค่ะ
แต่ละพื้นที่ของอินเดีย butter chicken รสชาติมันก็จะต่างกันไปนิดเหมือนกันไหมคะ
อ่ะ
ค่ะค่ะใช่ใช่
อย่างทางตอนเหนือรู้สึกมันจะมีความเข้มของเครื่องเทศสำหรับมินนะ
อืม
อืม
มันจะแบบเข้ม
ค่ะ อย่างที่สองที่แนะนำอะค่ะก็คือจะเป็นspinach อันนี้ก็คือจะเป็นแกงผักโขมวันนี้เรามีเมนูใหม่สำหรับเมนูกริลมาด้วยนะคะ
อืม
อืมครับ
ก็คือจะเป็นคาบับ เป็นไก่สับย่างค่ะอันเนี้ยรายการ
อืม
อ๋อเนี่ย
เนี้ยจะได้ชิมก่อนลูกค้าเรา
อ๋อเป็น
โอ
เลย
เมนูใหม่เพิ่งออกมา
้
ใช
เลย
มาค่ะมิน
่ค่ะ ล่าสุดนะครับว่าช่วงนิวปีใหม่ที่ผ่านมาเรามีไปอินเดียกันแล้วเนี่ยมีก็ได้ลอง
อืม อืม
แล้วเรามีรู้สึกว่าเออควรจะนำให้คนไทยทาน
มินว่าที่นี่แบบรสชาติมันกินง่ายอ่ะอย่าง
อ่า
อืม
ที่บอกมันเหมือนทำบ้านเพื่อนอ่ะจริงๆอืม
อ่า ใช่ใช่เหมือนเป็นแบบเหมือนทำที่บ้านแล้วก็ทานกันอย่างเงี้ยค่ะเห็นคลิปล่าสุดไปราชสถานใช่
ใช
่
ไปเมืองใจสแมร์แล้วก็เนี่ยไปเดินกินแล้วก็จะกินพวกปานิปุริ
อุ้ย
อืม
กินซาโมซ่าอะไรเงี้ย
อ่าใช่เป็น
แล้ว
อืม
สตรีทฟู้ดอืมได้
กินนมต้ม ชอบเห็นเขาใช้มือทำ
มันเป็นรู้สึกยังไงคะ
มัน รู้สึกว่าถึงอะถึงอะ
หืออ่ะ
รู้สึกว่าเนี่ยเราแบบโอ้เราถึงอินเดียเลย
แต่อันนี้อร่อยมากค่ะอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คือ
อืม
อร่อยจริง
PahadiChicken เป็นแกงไก่แบบแห้ง
ไปไม่ถึงเลย
คือพาดีภาษาฮินดีแปลว่า
เดี๋ยวไหม
ขอบคุณครับ
ภูเขาค่ะก็คือเหมือนเป็นอาหารของชนชาวเขาของเขา
อาหารอินเดียอร่อยมา
อร่อยจริง
กเลยค่ะคุณพี่ถ้าสมมุติว่าจะสั่งต้องทำยังไงบ้างคะ
อืม
อ่า
อ๋อ
อืม
ของเรานะคะไม่มีหน้าร้านค่ะสั่ง
ครับ
อ
ในผ่าน Facebook ค่ะ
ืม
facebook.com/curryinboxes ค่ะเข้าไปแล้วก็
ค่ะ
ทักแชทเข้ามาเลยค่ะเดี๋ยวมี่จะเป็นคนตอบเองทุกข้อความ
โอ้
โอ
โห
ค่ะ
้
ขอบคุณมากๆนะค
ขอบคุณค่ะ
นี่ข
ะ
ขอบคุณนะค
อบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ โอ้
อุ้ยหอมมาก
ดีไหมคะ
แล้วมันจะมีกลิ่นแบบเครื่องเทศอะเครื่องเทศมาซาล่านิดนึง
ดีนะ
ชอบอันนี้มากเลยอ่ะแกง
ไหนไหนไหน
ไก่แห้งแต่ว่าเพิ่มความหอมด้วยพริกไทยดำป่นค่ะ
อืม
พอชอบเผ็ดร้อนเนาะ
ใช่มีความแบบเผ็ดร้อนอ่ะแล้วพอเพิ่มพริกไทยลงไปมันก็มีความหอมขึ้นมาอีก
อืม ครับ จริง
ใช่ใช่
อย่างมิ้นท์เนี่ยมิ้นท์ไปอินเดียมาบ่อยมากเลยคือมันจะมีเมนูที่แตกต่างจากอันนี้อีกที่แบบเหมือนทานยากๆก็มีถูกไหม
ใช่มันจะผสมผสมกันค่ะที่อินเดียมันมีหลายแบบมากเลยแต่จริงๆมิ้นท์น่ะชอบปานิปุรีนะมันจะเป็นอาหาร
ใช่ปะ อืม
street food มันจะเป็นแป้งกลมๆเนี่ยค่ะแล้ว
ครับ
เขาใช้มือตอกป๊อกๆเนาะแล้วก็ใส่มันฝรั่งเข้าไปแล้วก็เหมือน
อืม
อ๋อเหรอ
ใส่น้ำซุปลงไปแล้วก็กิน
เอ้ยเห็
อ๋อ
ใช่ไหมคะพี่เห็นใช่ไหมที่เขาจะขายกันแบบแล้วคนก็จะยืนแล้วก็รอแล้วก็กินกินกินอะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นอีกอันที่มินชอบมากนะ
น
ล่าสุดเห็นในคลิปที่เพิ่งลงมาคือมีประกวดด้วยประกวดเต้นที่อินเดียด้วย
ประกวดนางงามไม่หนูไม่ได้มาประกวด
เออประกวดนางงามแล้วแต่มัน
ต้อง
เต้น
หนักเต้นนะ
น่าจะชนะนะดูแล้วทำไมแบบเราคุณจะชนะเลยนะ
เออ คุณควรจะเป็นแบบชื่อเสียงของประเทศไทยที่แบบเหมือนไปคว้ารางวัลฮะ
เดี๋ยว โอ้รู้สึกกดดันมากเลย
<laughs> เอาเหรอ
นี่กดดันมากรู้สึกเป็นตัวแทนประเทศประมาณนึง
ใช่มันใช่เลย
เออทำไมเหรอ
คือเขามีงานเทศกาลทะเลทรายแล้วเขาก็จะมีให้แบบชาวต่างชาติอะมาประกวดด้วยอะไรเงี้ยมินก็
ครับ อืม อืม
เตรียมชุดไปเราก็มาซื้ออยู่แถวเนี้ย
เตรียมมาจากเมืองไทยเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเตรียมมาเอง
เนี่ย
ห่อ
เลยเหรอ
ตั้งใจประกวดเลยนะ
ไป ใช่พอไปถึงปุ๊บโอ้โหเขาเต็มกว่าเราเยอะเลยอะไปแล้วแพ้
เฮ้ย
ก็เลยใช้การเต้นเข้าสู้
ไม่ สู้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ท่าเต้นที่เราเต้นไป
ใช่ค่ะใช่
ที่ตั้งใจว่าจะคว้าชัยนี่คือเราเต้นแบบไหนฮะ
คือตอนแรกอะมาแบบอินเดียละคือเขาจะสอนเต้นนิดนึงใช่ไหมเขาจะเหมือน
อ่าว่าปกติ อ๋อก็มี
ต้องเหมือน
แบบอย่าง
สอน
เขาถูกต้อง
นี้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะเพลงมัน
ฮะ เอา
เพลงมันแบบเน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 แล้วมัน
เพลงเขาดีดเหรอ
beat มันเยอะพอเต้นไปเต้นมาเราก็แบบ
เออเออใช่เพลง
อ๋อมันออกอ๋อมันออกมันออกอ๋อ
เนี่ย เรา ถูกตัดแต้มด้วยท่าเต้นหรือเปล่า
เออพี่ว่า
แล้วกรรมการเดินมาเขากำลังคะแนนปุ๊บเพลงมันเข้าท่อนฮุก
เออ
มินก็ from Thailand อย่างเงี้ย
กรรมการอ๋อมันอ๋อ อ๋อ เป็นตัวของตัวเองดี
เออ
ต้องขอปรบมือให้นะครับ
เป็นตัวแทนที่ดี
ขอบคุณ
นี่คือพูดจริงนี่คือบูลลี่มินเหรอ
ค่ะ
ไม่บูลลี่นี่พูด
ไม่บูลลี่
ไม่อันนี้จริงใจ
จริง
เหรอนี่บูล
อันนี้จริงใจ
ๆนี่ภูมิใจจริงๆเป็นจอยจอยไม่กล้าเต้นนะเอา
พี่จอยทริปหน้าไปอินเดียมินไหมคะ
เฮ้ย
จริงปะเฮ้ยอยากไปกับมิ้นมากเลยอะจริงๆเป็นความฝันเลยอะ
มินจะพาไปขึ้นรถไฟที่มุมไบ
มิ้น
เฮ้ยเอาจริง อะไรเต๋อ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยไปด้วยนะแต่ขอแบบสบายนิดนึงได้ปะ
ได้อ่ะ อ้าว
อาหารไม่ลำบากมากที่พักดีๆ
เอาโลนเถอะจริงๆเออ
มินไม่ไปดีกว่า
ทำไมอะ
ดีกว่าดีกว่า
มินกินต่อดีกว่า
ไม่แต่จอยไม่เรื่องมากนะจริง
ได้
ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลรามคำแหง
ก็ร้านที่สองที่เราจะไปกินกัน
ไปครับ
ค่ะ
ครั้งนี้นะคือร้าน
ครับ
Little
Bhutan
Little Bhutan
Little Bhutan
โอเคเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ
เอารัดค่ะแต่
ซึ่ง
กิน
ว่านี่คือมินจะเดินไปถูกไหมอะคะมันอยู่
มิน
นี่เราเดินไปเรื่อยๆหรือว่าเรา
ตรงไหนอะ
ไม่รู้
เราต้อง search ก่อนไหมอะถือให้ก่อนถือให้ก่อน
เฮ้ยมาเดี๋ยวผมช่วย search ให้
แต่มินไม่เคยไม่หลงเลยนะคะ
ให้แบบประมาณไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
จริงเหรอ เราหลงไปเรื่อยๆได้
หลงไปแล้วก็เอียงวะไปเราเอียงว่าเอียงว่าแล้วก็ถามคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
อย่างว่าอ๋อ
Little Bhutan อยู่แถวนี้ปะคะ ถามคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยๆนะคะนั่นไงนั่นไงเจอแล้ว
อ๋อ เอ
เฮ้ย
นี
อ่
โอ้
โอ้
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
เฮ้ย เนาะพี่น้อยค่ะต้องให้พี่น้อยแนะนำเรา
ค่ะ
อ๋อครับ
สามคนหน่อยเพราะว่าจริงๆจอยกับเต๋อนะไม่เคยทานอาหารภูฏานมิน
อ่ะฮะ
ไม่เคยเลยเคยไหมครับ
เคยยังคะ
มิ้นเคยทานอะแต่มิ้นยังไม่เคยไป
โอเค
อ๋อเหรอครับ
อันนี้คือเอมาดาซี่นะคะ คือพริกภูฏานสีแดง
ค่ะ อ
เป็น
เอมาดา
ืม
best seller ของภูฏาน
ซี่
อ
ที่ทุกคนไปืแล้ว
ม
จะต้องไปลองชิม
คือถือเป็นเมนู signature ของภูฏานก็คือพริกกับชีสเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ชีสนะคะ
อืม
ชีสของเขานี่จะอร่อยมาก
ชีสนี่คือความพิเศษของชีสที่นี่มันเป็นยังไงฮะ
กินแล้วมันกลมกล่อม มันจะนัวกับอาหาร แล้วก็จะไม่ทำให้เลี่ยน
อ๋อ
อร่อยมาก
ร้านนี้เปิดมานานยังคะพี่
เพิ่งเปิดได้ประมาณ1 ปีปีกว่าๆนะคะ
อือหือ
โอ้ครับโอ้ยแต่ว่าเราอร่อยกันจนเพลินจนลืมแนะนำร้านไปเลย
ใช่เพราะว่าที่เราเดินตามหากันมาค่ะกับ Little Bhutan เราก็เลยแบบอยากจะลองทานอาหารภูฏานดู
ครับ ครับ อืม
ถ้าพูดถึงจุดเด่นของอาหารภูฏานมันคืออะไรที่เขาเรียกว่าเป็น signature ของเขาอะ
ครับ
Signature ของเขาก็คือจะมีพวกเป็นพวกโมโม่เนี่ยนะคะ
อือหือ
อ๋อโมโม
โมโม่
ใช่
ที่คล้ายๆเกี๊ยวเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็คือตัวชีสโมโม่นะคะ เป็น
ครับ
ผักแล้วก็ชีสผสมกัน
มันมีหลายไส้ด้วยไหม
อืมอร่อยมาก
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็น chicken โมโม่นะคะ เป็นไส้ไก่
ไส้ไก่อันนี้ก็เป็นน้ำเป็นโมโม่เหมือนกันป่ะครับ
ใช่ค่ะโมโม่แต่อันนั้นเป็น pork โมโม่หมู
อ๋
อ๋อ
หมู
เป็น pork
อ
แต่สังเกตดูว่าโมโม่เขาก็ต้องทานกับพริกใช่ไหมคะมันคู่กันหมายถึงว่า
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ใช่
แล้วภูฏานเขาก็เป็นคนชอบกินรสจัดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่คนภูฏานนี่จะทานอาหารรสจัดเหมือนคนไทยนะคะ เผ็ดเค็ม แล้วก็ภูฏานเนี่ยเขาจะอยู่ระหว่างเนปาลทิเบตอินเดีย
ครับ อือฮึ
มันก็จะ mix กันนะคะ
ผสมผสาน
คือ อ่าฮะใช่ใช่ค่ะ
อืมแล้วอันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้คือสแกมป้านะคะ เป็นหมูภูฏาน หมูของภูฏานนะคะ หนังจะเหนียว
อืม
อือฮึ
แล้วมันของมันจะเป็นออกแข็งๆเนาะ
ครับ
เห็นเมนูนะคือมันต้องมีแบบแก้เลี่ยนคือแตงกวานั่นไห่มคะ
ใช ใช่ค่ะ คือตัวนั้นคือตัวโฮเกคือตัวสลัดแตงกวา
อืม
อืมสองอันนี้นะครับ
อันนี้
อืม
อันนั้นก็คือสกัมดาสิแต่ว่าแกงในชีส อีกตัวหนึ่งคือพาชาลิปนะคะ หรือว่าซี่โครงหมู
โอ้ต้องจริงๆต้องขอบคุณพี่น้อยมากๆเลยนะครับที่แบบเหมือนจัดเตรียมอาหารแล้วก็ให้ความรู้เรื่องอาหารภูฏานกับเราด้วยนะครับวันนี้นะครับทางรายการของเราก็มี gift set นะครับน้องทีมงานครับ วันนี้นะครับเราก็มี gift set ผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารตราเด็กสมบูรณ์ใส่ใจทุกหยดเพื่อคุณและคนที่คุณรักนะครับมามอบให้กับพี่น้อยเพิ่มความอร่อยด้วยครับ
ขอบคุณค่ะพี่น้อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้พี่น้อยฝากร้านว่าร้านอยู่ที่ไหนยังไงเผื่อใครจะตามมากินดีไหมคะ
โอเคค่ะ ร้านเราจะตั้งอยู่ที่ตรงข้าม India Emporium นะคะ อยู่ฝั่งขวามือแล้วปากซอย จะมีร้านสังฆภัณฑ์ก็เดินเข้ามาซอยเล็กๆ ร้านจะเป็นสีเขียว แล้วก็เดี๋ยวจะอยู่ติดฝั่งริมน้ำนะคะ
ค่ะขอบคุณพี่น้อยค่
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณนะครั
ะ
ขอบคุณค่
บ
ะ
ะ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็ถ่ายรูปแล้วก็ซูมภาพเก็บไว้เพราะผมเองยังจำชื่อเมนูไม่ได้เหมือนกัน ก็แบบเหมือนมาที่ร้านก็เปิดอันนี้อันนี้อันนี้
นี่ไงถามมินจำได้อันนี้อะไรนะคะ
ก็จำได้
ปกติมินก็ทำแบบที่พี่เต๋อทำ
คือเลยถ่ายรูปไว้เหรอ
ใช่ใช่จะเป็นคนแบบอุ๊ยชอบอะไร cap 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 บางทีเวลาเราเดินทางอ่ะเราสื่อสารไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเราก็จะชี้ว่าอันเนี้ย
อืม ใช่
อันเนี้ยตัดสินทุกอย่างด้วยหน้าตา
แต่ว่าแถบทิเบตภูฏานอะไรพวกเนี้ยชีสเขาอร่อยเนาะใช่ไหมมิน
อืมอืม
คุณชอบไปถามตอนที่เวลาแขกกินเนี่ยเดี๋ยวแฮชแท็ก save มิ้นขึ้นมาอีก
มันรู้แล้วเวลาถ่ายรายการมันต้องกินคำเล็กกว่านี้
แต่มิ้นเป็นคนกินคำใหญ่จริงเวลาดูในช่องเขาอะใหญ่
เคี้ยว
แล้วก็ตอนถ่าย
มาก
กินจริงจัง
คือยังไงเราเคี้ยวให้เสร็จก่อนเหรอเราค่อยพูดเหรอ
มันก็จะแบบอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะ
นี่คือถ่ายอยู่ว่า
ลืมตัวแล้วก็ลืมตัวแบบกินคำใหญ่อีกแล้วเราจะพูดยังไงอะไรเงี้ยบางทีก็จะ
ออกไปเรื่อย
แล้วก็โทรบอกน้องตัดงานว่าขึ้นซับนะแล้วน้องแล้วพี่พูดว่าอะไรคิดดิคิด
คิดอ๋อซองจอนเราจะไม่ได้หรอใช่ปะ
อ๋อ
แล้วน้องตัดงานก็จะ
ขึ้นอย่างที่เขาอยากจะขึ้น
ขึ้นอย่างที่เขาคิดใช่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 
อ๋อเออก็ดีเนาะ
พอแบบได้คุยกับมินแล้วคิดถึงอีกคนหนึ่งเลยอะน้องสาวของเราค่ะที่แบบหมวยหมวยน่ารักอารมณ์ดีแต่มีสาระนะคะ
อืม โอ้ ใช่ เฮ้ยอ้าวหมายถึงว่ามิ้น
ไม่ใช่ ไม่มีสาระ
save มิน save มิน
คุณบูลลี่มิ้นอีกแล้วนะ
หมายถึงน้องออนน้องออนเขาดูอารมณ์ดีแล้วเขาก็มีสาระเรื่องแบบเรื่องทางการแพทย์บ้านหมุนมาฝาก
คืออารมณ์ดี อ๋ออารมณ์ดีและมีสาระเหมือนมิ้นเลย
ใช่
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณออน
วันนี้ค่ะออนมีคำถามค่ะเพราะว่าเพื่อนของออนนะคะมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนเป็นบ่อยๆเลยค่ะก็เลยอยากจะมาถามคุณหมอค่ะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรเหรอคะแล้วถ้าเป็นบ่อยๆเนี่ยจะมีอันตรายมากน้อยแค่ไหนคะ
พวกนี้ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการทำงานของหูชั้นในที่ผิดปกติ กลุ่มพวกนี้ไม่อันตรายนะคะ แต่เป็นที่มาของอุบัติเหตุร้ายแรงได้ที่พบบ่อยเลยนะคะ ก็คือตะกอนหินปูนในหูชั้นในเคลื่อน เราจะมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนเป็นวินาที โดยทั่วไปไม่เกิน1นาที แล้วก็เกิดขึ้นทันทีทันใดขณะที่เราขยับศีรษะ ส่วนโรคน้ำในหูเนี่ยลักษณะเวียนหัวเนี่ยก็จะหมุนนานนะคะ หมุนนานเกิน 20 นาที หรือนานเป็นชั่วโมงได้เลยส่วนเส้นประสาทการทรงตัวอักเสบนั้น สาเหตุก็เกิดจากการอักเสบติดเชื้อไวรัสแล้วลามเข้าไปที่หูชั้นในทำให้มีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุน อันนี้จะหมุนนานเป็นวัน แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนรุนแรง
แล้วเราจะมีวิธีรักษายังไงได้บ้างล่ะคะคุณหมอ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับสาเหตุอะค่ะ ถ้าเป็นตะกอนหินปูนในหูชั้นในเคลื่อน เราก็ต้องเคลื่อนตะกอนอันนั้นน่ะให้กลับเข้าสู่ที่ โดยการหมุนศีรษะและการกายภาพ ส่วนถ้าเป็นโรคของน้ำในหูไม่เท่ากัน เราก็ต้องปรับสมดุลของน้ำในหู โดยการให้ยาขับปัสสาวะเพื่อลดระดับน้ำในหู
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยล่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
WP Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas เปิดประสบการณ์กับอาหารอินเดียและภูฏานกันมาแล้ว อีกหนึ่งสัญชาติที่เราพามาลิ้มลองในวันนี้ก็คืออาหารจอร์เจีย ที่ร้าน Argo Restaurant Bangkok กับสไตล์อาหารที่นักชิมไม่ควรพลาด จะพิเศษแล้วก็ตื่นตาตื่นใจแค่ไหนไปลองชิมพร้อมกันค่ะ
ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ร้านอาโก้ค่ะ เป็นร้านอาหารจอร์เจียนะคะ แล้วก็เมนูที่พลาดไม่ได้นะ ก็คือ AcharuliKhachapuri ค่ะ เป็นแบบแป้งนะ แล้วก็ข้างในเป็นชีสผสมกับไข่นะคะ ดูสิคะ ดูสิ
เฮ้ยผมขอลองได้ป่ะผมขอลองได้ป่ะ
ได้พี่เต๋อลองดู
โอ้โหอุ้ย
อุ้ยนี่ดูน่ากลัวมากเลยอ่ะ เปลี่ยนช่องหนีเลยได้ป่ะ
ดูการเด้งของมันดิดูการเด้งของมันดิโหมันใหญ่มากโอ้
จอยโรคจิตอ่ะ
ย อาจอยทำยังไงถ้าเป็นจอย
ขอร้อง
โอ้ย อันนี้นะคะคือคาชาปุรีที่มันน่าทานมากๆเลยค่ะวิธีการทานนะคะนี่ค่ะ
ครับ
โอ้ย
เราจะต้องแบบว่าผสมไข่แดงกับชีสพอได้ปะคะ
อ๋อ
ได้ค่ะพี่จอยขอกินเลยได้ไหมคะ
พอได้ไหมคะ ไหวไหว
เดี๋ยวนะอุ้ยยังไม่หมดเหรอครับ
พี่จอยใจเย็นพี่จอยใจเย็น
อ๋อครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดี
สวัสดีคร
เกรสสวัสดี
ค่ะ
ับมาเดี๋ยววางให้วางให้วางให้
ค่ะ โอ้
อันนี้ก็ได้ครับ
สิ่งนี้คืออะไรคะน่าทานมาก
นี่อะไรฮะ
เราเรียกว่า Khinkali ค่ะ เป็น signature ของ
คินคารี
Georgian food ที่ร้านอาหารอาโกของเราค่ะ
โอ้
วิธีทานก็คือหยิบขึ้นมานะคะ แล้วก็กัดที่ก้นของมัน
ครับ
แล้วก็ทานน้ำซุปก่อน
ลอง
แล้วก็ค่อยถึงจะทานเนื้อแล้วก็แป้งมีน้ำ
อุ้ยอุ้ย
คือน้ำซุป
ซุปเป็นน้ำซุปเนื้อวัวค่ะ
อ๋อ
character เขาเป็นยังไงอะคะอาหารจอร์เจียไม่เคยทานมาก่อนอะ
ครับ
อาหารจอร์เจียส่วนมากจะผสมไปด้วย herb ค่ะ แล้วก็เป็นวอลนัท
ครับ
จะเป็น healthy food ด้วยค่ะ
เป็นแนว โอ้
ดีจัง
มิ้นเป็นไงอะเต็ม
เป็นไงเล่าสิ
อร่อยไหมคะ
ปากเต็มคำมากอะ
ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พูดอะไรนะฮะ
มิ้นขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
อ๋อครับ
ตัวนี้เป็น AcharuliKhachapuri นะคะ
ค่ะ
เวลาทานก็คือต้องตีไข่ก่อนให้ mix กับชีสแล้วก็ทานเป็นเหมือนแป้งพิซซ่า แล้วก็จะได้กลิ่นหอมของชีส
อืม ใช่ครับ
จอร์เจียค่ะ
คือว่าขนมปังเขาว่านิ่มเนอะอารมณ์เหมือนแป้งพิซซ่าจริงเหมือนกินพิซซ่าชีสอะแล้วชีสคืออร่อยมาก
อร่อยอ่ะ แป้งอร่อย
มินเคยเห็นนะมันจะมีที่รัสเซีย
ใช่ค่ะเพราะว่าจอร์เจียจะอยู่ติดกับชายแดนรัสเซียแล้วก็จะอยู่ติดกับตุรกีมันก็จะ
ที่เคยกินมา อืม อืม
mix กัน
อร่อยมากค่ะ ทุกคนอิจฉามินใช่ไหมคะมินรู้ I'm so sorry ค่ะ
อยากรู้จัง
ตัวนี้เป็นบาดริจานี่ค่ะ
บาดิจานี่
จะเป็นมะเขือย่าง
โทษนะครับผมขอหนึ่งอัน
ค่ะ
สอดไส้ด้วยวอลนัทค่ะ mix กับเครื่องเทศจอร์เจียแล้วก็โรย
ฮะ
top ด้วยทับทิมค่ะ
คือแบบว่าเป็นอาหารที่ทานง่ายแล้วก็อร่อยทุกเมนูเลยค่ะให้คุณเกรซฝากร้านคุณผู้ชมดีกว่าค่ะ
อืม ต่อเลยครับ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะกับร้านอาโก้นะคะ อยู่ที่สุขุมวิทซอย 8 ค่ะ การเดินทางก็คือ BTS นานานะคะ ลงมาแล้วก็เดินเข้ามาในสุขุมวิทซอย 8 ขวามือ 20 เมตรค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ
เชิญทานให้สบายนะคะ แล้วเดี๋ยวกิ๊กขอไปรับลูกค้าก่อนนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อได้เลยครับขอบคุณนะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ครับ
ะ
ค่ะ
มิ้นเคยไปจอร์เจียนี่ใช่ไหม
จ๋า เคยค่ะ
เป็นไงบ้างครับตอนนั้น
มันจะแบบส่วนใหญ่มันจะแนะนำให้คนไปเพราะรู้สึกว่ามันเป็นประเทศที่แบบราคาไม่แพง
อืม
เที่ยวง่ายอาหารกินง่ายมันมีอาหาร
อืม อืม
จริง
ให้เลือกเยอะมากรู้สึกว่า
ครับ ถ้าใครแบบเหมือนอาจจะไม่สะดวกเดินทางไปจอร์เจียก็มาที่นี่เลยเพราะได้รสชาติอาหาร
ใช่
เหมือนไหมเหมือนทานที่นู่นเลย
จอร์เจียแบบอร่อย
โอ้ยอร่อยมาก
ไหม เห็นไหมการันตีว่าอร่อยมากจริง
จริงอยากให้คุณผู้ชมนะครับมาทานด้วยกันครับง่ายๆครับร่วมสนุกนะครับใน Facebook เปรี้ยวปากนะครับเข้าไปกดไลค์นะครับกดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์นะครับว่าเมนูไหนเป็นเมนูขายดีที่สุดนะครับ รับ voucher มาทานืที่ร้านนี้ไปเลยนะครับ
อ ม
1,000 บาท 2 รางวัลเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็รีบมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
โหอร่อยแน่นอน
จะรีบไปเล่นเลยอ่ะ
ไม่ได้สิเรากินแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ เรายังเคี้ยวอยู่เลยเมื่อกี้ เราจะเล่นแล้วตอนนี้อะไรเนี่ยโห
คุยกับมิ้นกันบ้างดีกว่าค่ะ
ได้อ่ะนอกเหนือจากการที่เราพูดคนเดียวเก่งแล้วเนี่ยเราทำไมเราถึงมาเริ่มต้นเที่ยวคนเดียว
เพราะว่าลอง
ครับ ลองแรกสุดเลยนะเรา
พอลองเที่ยวคนเดียวครั้งแรกไปลองที่โปรตุเกสค่ะตอนอายุ 23แล้วก็ไปแล้วก็รู้สึกโอ้โหพังมากเที่ยวคนเดียวมันอะไรวะเนี่ย
อ๋อเหรอ อืม
ก็เป็นการเที่ยวคนเดียวครั้งแรกไม่ชอบเลยไม่
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ชอบแต่ว่าเป็นคนดื้อเป็นคนแบบอยากลองอีกครั้งหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราอาจจะเลือกประเทศผิดอะไรอย่างงี้มั้ง
อืม
อืม
ก็เลยไปอีกรอบหนึ่งรอบนี้ก็ไปแบบ
อ่า ตอนนี้ไป
โครเอเชียบอสเนีย
อ๋อที่ไปสายลึกกว่าเดิมอีก
จะ
ทำไมถึงเลือกไปลึกกว่าเดิมอีกขนาดเนี้ยฮะ
ก็คือเราไปฟังเพื่อน roommate ที่บ้านเขาบอกว่าโอ้โหเขาเคยขับรถไปนะแล้วโดนตำรวจโบกตลอดทางเลยมันน่ากลัวมากเลยอะไรก็แบบโอ้จริงเหรอ
ฮะ อ่า
ไป คือ
ทำไมเราต้องอยากไปประเทศที่มันแบบดูน่ากลัว
เรารู้สึกว่าเอ้ยมันคงท้าทายดีแล้วก็โอ้โห
ประสบการณ์ชีวิตเนาะ
สนุกแล้วหลังนั้นก็ติ
อืม อันนั้นก็คือยาวเลย
ดการเที่ยวคนเดียว
สิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบมาก
อืม
อืม
เลยอ่ะคืออะไร
มินชอบคนที่คนสนุกเหมือนอินเดียรัสเซียคนเขาสนุกแล้วก็ได้เหมือนไปเรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็ได้ไปกินอย่างเงี้ยมินก็จะชอบคลิปส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ
อืม
ไปเที่ยวก็จะเห็นคนอยู่ในคลิปมินเยอะเนาะเป็นคลิป
อืม
เออ
ที่คนเยอะแต่พี่เต๋อไง
ใช่จะมีคนอยู่ในเฟรมที่แบบ
เขาเฟรมด้วยอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สวัสดีค่ะพี่เจอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มา
เฮ้ยเหมือนอะ
มองมิ้นเงี้ย ถ้าเป็นพี่อะการพูดคนเดียวสำหรับพี่ต่อหน้าคนเยอะๆบางทีพี่จะรู้สึกแบบเก้อเขินเหมือนกัน
จริงเหรอ
เออเขินไหม
เก้อเขิน
แรกๆเป็นแรกๆมินจะแบบสวัสดีค่ะตอน
เบาๆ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 
อ๋อพูดเบา
แล้วเราก็จะแบบกระซิบกับกล้องอย่างเงี้ย
เบาๆเบาๆเบาๆ จุดเปลี่ยนคืออะไรจุดเปลี่ยนคืออะไร
มันไปเรื่อยๆค่ะมันเหมือนเราเริ่มตัดเองเราเริ่มโอ้โหพออย่างนี้มันเริ่มไม่ตื่นเต้นเลยอะแล้วก็แบบ
ไม่หนุกอืม
ใช่แล้วก็มันก็ค่อยๆเติมจนมาเดี๋ยวนี้ก็จะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมินอยู่ที่นี่ค่ะ
อืม เออ
ใหญ่ไปเรื่อยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
สวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ผมกลัวเขาเอาจริง
เฮ้ยอย่างนี้เต๋อทำ
วนไปเรื่อย
ผมกลัวเขานิดๆนี่คือเรื่องจริง
น่ากลัวเขาอีกเอาจริงๆตอนนี้จะมีความรู้สึกว่าผู้หญิงสมัยใหม่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากไปเที่ยวคนเดียวแล้วเหมือนมีไอดอลว่าเฮ้ยนะมินเขาก็
อืม
อืมอืมอืม
ไปได้จริงๆมินผ่านการทำการบ้านมาเยอะใช่ไหมสำหรับประเทศที่อาจจะดูว่าไม่ได้ปลอดภัยมากอะตัว
ใช่ ใช่ มินจะบอกเสมอมินไม่พูดหลายที่มินจะบอกว่ามันเหมือนการเดินทางก็คล้ายๆการเรียนอ่ะมันก็ต้องเริ่มจากอนุบาลประถมมัธยมมหาลัย
อืม ครับ อืม
แล้วก็ต้องอ่านเยอะๆอ่านมินเป็นคนอ่านรีวิวที่พักเยอะอ่าน
อ๋อ
อืม
เกี่ยวกับวัฒนธรรมที่นู่นสิ่งที่ควรทำสิ่งที่ไม่ควรทำ
ต้องทำความเข้าใจ วัฒนธรรมเขาถ้างั้นเดี๋ยวให้น้องมินนะครับฝากอะไรถึงน้องๆหลายคนมากเลยที่เห็น
อือหือ
มินเป็นไอดอลซึ่งเยอะมาก
ถ้าทุกคนอยากลองเดินทางดูนะมินก็อยากให้แบบทุกคนได้ออกไปเดินทางแล้วก็ขอให้ได้ใช้สติเยอะๆในการเดินทางทำการบ้านเยอะๆเพราะว่าการเดินทางมันสำคัญทั้งก่อนเดินทางระหว่างเดินทางแล้วก็หลังเดินทางทุกอย่างสำคัญหมดแล้วก็ขอให้ได้ประสบการณ์กลับมาเยอะๆเพื่อที่ว่าเราจะได้เหมือนโตขึ้นมั้งอยากให้ทุกการเดินทางเราโตขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องมิ้น I Roam Alone มากนะครับ มาร่วมสนุกกับเราสนุกมากๆเลยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราก็จะมา
จริง
collab กันอีก
โอ้โห
ดีไหมฮะอ่ะ
ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วเดี๋ยวให้น้องมิ้นแบบลารายการคุณผู้ชมเราไปแบบ
อืม
I Roam Alone เลย
ก็จบไปแล้วนะคะกับการกิน1วันรอบโลกในกรุงเทพค่ะ ครั้งหน้านะคะ จะพาไปเที่ยวไหนก็รอติดตามนะคะ วันนี้
เรื่องกินเรื่องเที่ยวมาเปรี้ยวกับเรา
เรื่องกินเรื่องเที่ยวมาเปรี้ยวกับเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ลาไปก่อนครับ
เปรี้ยวปากเสาร์หน้าพาไปเยือนเจริญกรุงถิ่นคนอาร์ตเสพงานศิลป์แล้วอินเทรนด์กับคาเฟ่เก๋อร่อยกับทอดมันกวางตุ้งในตำนาน ฟินกับเกี๊ยวซ่าหน้าเปิดห้ามพลาดเลยนะคะ